สวัสดีครับผมนายรุ่งเพชรส่งเสริมเลขที่ 7 ครับผมสาขาคณิตศาสตร์ครับ สำหรับนวัตกรรมของผมนะครับก็คือบิงโกสูตรคูณครับผมบิงโกสูตรคูณนั่นเอง ครับผมสำหรับกติกาการเล่นของนวัตกรรมของผมนะครับของบิงโกสูตรคูณนะครับก็คือเราจะมีกระดาษบิงโกนะครับ ตามจำนวนของนักเรียนในห้องนะครับสมมุติว่าในห้องนะครับมีนักเรียนอยู่10คนเราก็จะมีกระดาษบิงโกอยู่10ใบครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับซึ่งกระดาษบิงโกนะครับจะมีหมายเลขนะครับซึ่งจะเป็นผลคูณของตัวเลขที่ผมได้ทำไว้ใน สลากครับผม แบบนี้นะครับวิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยนะครับก็คือเราจะแจกกระดาษให้กับนักเรียนนะครับคนละ1แผ่นนะครับ แล้วก็จะให้นักเรียน1คนนะครับจับฉลากขึ้นมานะครับ นี่ครับจับฉลากขึ้นมาแล้วก็ให้นักเรียนบอกว่า ในนี้ก็จะมีสมการนะครับก็คือสมมุติตัวนี้นะครับเป็น5คูณ10นะครับ5คูณ10เท่ากับ50ก็จะให้นักเรียนคนนั้นบอกว่าเลข50ครับผมเราก็ไปหาในนี้ว่าในนี้มีเลข50หรือเปล่าครับผมในนี้ไม่มีเลข50แล้วก็ไม่ได้บิงโกครับผมแต่ถ้านักเรียนคนไหนนะครับมีเลข50ในนี้เช่น ใบนี้นะครับมีเลข50ครับผม เราก็จะนำหมากนะครับไปวางไว้ครับก็ถือว่าได้แต้มถ้าสมมติว่าเราได้เป็นแบบนี้นะครับปึ๊บหรือว่าแบบนี้นะครับหรือว่าแบบนี้ ตามหลักสากลทั่วไปของบิงโกนะครับเราก็จะบิงโกได้นักเรียนคนนั้นก็จะชนะครับผม ก็จะเป็นการฝึกทักษะคณิตศาสตร์ครับผมใช้ทักษะในการสอนคือบิงโกสูตรคูณนั่นเองครับผม